2 วันที่ผ่านมาดำได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบชาวบ้านนะครับที่ตราด ได้เล่นเปตอง ได้ไปดูธรรมชาติที่คลองนะครับ ได้ไปทำคอนโดให้กับปลาให้กับกุ้ง ถือว่าเป็นการทำบุญ พี่หน่อยก็เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแบ่งปันความรู้นั้นให้กับคนอื่นได้รู้เหมือนกันนะครับ อดัมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ ดีใจที่ได้มาทำความรู้จักกับพี่หน่อย พี่แจม พี่ทิ้ง แล้วก็ พวกพี่ๆคนอื่นที่ห้วยแล้งนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ห้วยแล้งเขาจะได้ มาอยู่ในธรรมชาตินะครับ จะได้ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ แล้วแน่นอนอยู่แล้วว่าชาวบ้านก็จะต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ หลังจากนี้อดัมจะไปเกาะช้างนะครับ แล้วอดัมก็อยากไปเกาะช้างมานานแล้วครับ ก็เคยไปเกาะล้านเกาะ เสม็ดแต่ไม่เคยไปเกาะช้างนะครับก็ดีใจที่จะมีโอกาสไปนะครับ แล้วขึ้นชื่อว่าเกาะช้างก็คิดถึง ความเจริญรีสอร์ทต่างๆนะครับ แต่อดัมก็อยากไปหาความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นั่นนะครับ โอเค ไปกันเลย ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ จะไปขึ้นเรือข้างหน้าที่ท่าเรือเกาะช้างนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับ แล้วเพิ่งรู้นะครับว่าเขาจะเอารถขึ้นเรือด้วยนะครับ ข้ามไปเกาะ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวผมเอารถ เฟอร์รารี่ของผมขึ้นเรือด้วยนะครับ แล้วเมื่อบอกว่า Ferrari ผมก็หมายถึงฟีโน่ <laughs> พอขึ้นเรือแล้วก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็แสดงว่าที่เกาะช้างน่าจะมี ความเจริญ น่าจะมีรีสอร์ทเยอะๆนะครับ แต่อดัมก็จะไปพักอยู่ที่โฮมสเตย์นะครับ เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าที่เกาะช้างคนของพื้นที่นั้น คนเกาะช้างจริงๆใช้ชีวิตยังไงครับ
ล่องทะเลร่อนเร่เรื่อยไป คอยคุ้มครองทั่วท้องอ่าวไทย ไม่ให้ใคร รุกล้ำข้ามแดน ห
ต่อจากนี้เราจะไปหารถที่จะพาไปโฮมสเตย์นะครับ
ัวใจ
อันนี้มาครั้งแรกก็เลยไม่ค่อยรู้เส้นทางที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปหารถกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าเขามาจากไหนนะครับ Where are you guys from?
The Netherlands, Holland.
Oh, from Holland, the Netherlands นะครับ มาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ We'd like to welcome you guys to Thailand.
Thank you. <laughs> Thank you.
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองไทยนะครับ สยามเมืองแห่งยิ้มนะครับผม โอเค เราลงจากรถ สองแถวแล้วนะครับ แล้วต่อจากนี้เราต้องไปหามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จะพาไปโฮมสเตย์นะครับผม ผมใส่หมวกอันนี้มานานแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใส่หมวกกันน็อกนะครับผม โอเค ให้ปลอดภัยมันเล็ก หรือว่าหัวใหญ่หัวของอดัมใหญ่ผมว่านะครับ เพราะว่าสมองก็ค่อนข้างใหญ่เป็นคนฉลาดนะครับ
ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจะคะเน เจ็บปวดใจจำช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนาง
ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วเห็นวิวทิวทัศน์ที่แบบยอดเยี่ยมมากก็เลยแวะมานะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างครับ เห็นมีเกาะเล็กๆ แล้วก็มีคนพายเรือด้วย รู้สึกจะเป็นคายักนะครับ รู้สึกดีมากที่ได้มาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนี้นะครับผม โอเค ได้เวลาต้องไปโฮมสเตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปกัน โอเคค่ำแล้วครับ มาถึงโฮมสเตย์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาเตรียมอาหารอะไรให้เราได้กินบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อประทีปครับ
ประทีปใช่ไหมครับ ที่โฮมสเตย์นี้จะมีอาหารให้เราได้ทานอะไรบ้างครับ มี
ก็อย่างที่เห็นเลยครับเป็นซีฟู้ดทั้งหมดเลยครับผมนะฮะ
อาหารทะเลทั้งหมดเลยซีฟู้ดเลย
ตามคอนเซ็ปต์ ใช่ครับ วันนี้เดินทางมาเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับพี่ นี่ทางมันขรุขระมากเลยคดเคี้ยวมากเลย
โอเค ครับผมงั้นเดินทางมาเหนื่อยก็ต้องเติมพลังครับด้วยอาหารของผมทานให้หมดเลยนะครับ
เริ่มกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เริ่มจะง่วงนอนแล้วนะครับ ก็เลยจะมาดูทีวีนิดหน่อยก่อนที่จะไปนอนนะครับผม สวัสดีครับพบกับอาจารย์อดัมในรายการภาษาพาบ้านะครับ วันนี้เราไปดูกันครับว่าจะมีคำศัพท์คำไหนบ้างมาให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับหาหน่องในรายการภาษาพาบ้านะคะ วันนี้เราจะเสนอคำว่าฝรั่งขี้นกภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า dirty ฝรั่ง bird poop นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ dirty ฝรั่ง bird poop นะคะ dirty ก็แปลว่าสกปรกนะคะฝรั่งก็แปลว่าชาวต่างชาติ bird แปลว่านกนะคะ แล้ว poop ก็แปลว่าขี้นะคะ เอามารวมกันก็กลายเป็นฝรั่งขี้นกนั่นเองนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับคำศัพท์ของวันนี้นะครับที่หาหนงได้สอนให้กับเรานะครับคำว่าฝรั่งขี้นกนะครับแล้วก็ใช้คำว่า dirty farang bird poop นะครับ เดี๋ยวทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ dirty farang bird poop นะครับโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับรายการภาษาพาบ้านะครับสวัสดีครับ รายการนี้ดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมว่าสอนภาษาอังกฤษที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ง่วงมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้านอนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม ขอตัวไปก่อน
นิ่งนอง นิ่งนอง นวลน้องมาเมื่อไร ทำไมไม่ทักไม่ทายและจำไม่ได้ว่าฉันชื่อนิ่งนอง